ผมกดไลค์ด้วยนิ้วตี เอออะ แกจะใช้อะไรกดก็ได้ ขอแค่กดไลค์อีอี
มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map เกาะแห่งภัยพิบัติเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชม ซึ่ง map แนวนี้มันก็มีมานานแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันใหม่ๆเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็เข้าเลยเหรอเนี่ยมาถึงก็หลบเลย oh my god ภัยพิบัติกำลังเข้ามามีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยผมเปลี่ยนเมื่อกี้เราต้องอยู่ที่สูงที่สุดไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนะท่านผู้ชมผมขอปีนไปกับเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้แล้วกันเอาตกแกปีนยังไงให้ตกเนี่ยถ้าเกิดว่าฟ้าผ่าทำไงวะโอ้โหเขาบอกให้อยู่ในบ้านเว้นคำฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเฮ้ยแต่เราอยู่อยู่สูงได้มันจะมีที่หลบอยู่ท่านผู้ชมโอ้ฟ้าอย่าพึ่งผ่าฉันฉันต้องอยู่สูงมันจะสุ่มภัยพิบัตินะท่านผู้ชมหรือเปล่าวะนั่นนี่มีกระเป๋าให้เราด้วยเหรออ๋อมีของนั่นนู่นนี่โอเคโอ้โหกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอะไรละคังกระหล่นลงมามาเหยียบหัวฉันทำไมโอ้โหเราต้องรออุปสรรคแบบห้าสิบวิดูดิเรามาอยู่ในสถานที่ค่อนข้างกว้างอยู่นะท่านผู้ชมโอ้โหรอดไหมเนี่ยเราต้องรอดคนมาหลบบนนี้อุ้ยเมื่อกี้ฟ้าผ่าบนนี้ด้วยผมว่าต้องอยู่กลางๆนะท่านผู้ชมขี่หัวกันได้เปรียบ <laughs> ถ้าแบบแผ่นดินไหวมาทำไงเฮ้ยมันผ่าลงตรงนี้เมื่อกี้นี่ใช่หรือไม่โอ้ไม่กอดเราต้องรอดจากภัยพิบัติเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันตกเกือบตุยโอ้โห นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันตรงระฆังรู้สึกว่าพื้นมันจะหายไปนะท่านผู้ชมเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีอะไรหล่นด้วยเว้ยอันนี้มันง่ายหรือเปล่าวะเราต้องน่าจะหยุดต่ำๆนะท่านผู้ชมมาอยู่แถวๆนี้ก็ได้ผมว่านี่นี่ตรงเนี้ยน่าจะรอดโอ้โหแต่ตรงนั้นพังหมดนะเฮ้ยเรารอดเว้ย <laughs> อุปสรรคแรกก็รอดเลยอ่าดูดีเห็นไหมความโหดของเราอันนี้มันจะให้เราเลือกแล้วว่าเราจะอยากอยู่ไหนอ่ะผมอยากอยู่นี่สวนสนุกไม่มีใครโหวตมีแต่คนโหวตอะไรเนี่ยตรงนี้มันคืออะไรวะเอาตรงนี้ทำไมเอาตรงนู้นเออสรุปได้ตรงไหนได้ขั้วโลกเหนือสถานที่อันหนาวเหน็บอันนี้ต้องพายุหิมะเหรอไม่ต้องไปไกลเลยบ่ในถ้ำถ้าเกิดว่าน้ำท่วมทำไงวะเดี๋ยวผมเอาในถ้ำดีกว่าผมว่าในถ้ำมันน่าจะทีเด็ดหรือหรือเปล่าวะใช่ไหมแกใครเดินเข้าไปอะ ในถ้ำมันจะรอดใช่ไหมให้มี safe ด้วยภัยพิบัติกำลังเข้ามาให้คนนี้เขาอยู่ตรงนี้อะไรอยู่ห่างจากโครงสร้างขนาดใหญ่เฮ้ยมีตู้เซฟว่ะมันเป็นที่หลบภัยเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมแล้วมันปิดไงอะเอามันมีที่หลบแบบนี้ด้วยเหรอข้างนอกเป็นไงอะตอนเนี้ยผมไม่รู้นะข้างนอกเป็นไงนะผู้ชมแต่ข้างในเราอุ่นใจแน่นอนใช่ไหมแต่เราอยู่เราก็ได้เงินเพิ่มด้วยนะไม่รู้ว่าเงินเอาไปทำอะไรได้แล้วมันมีอะไรอะมีคนเดินออกมากับผมด้วยในภัยพิบัติน่าจะอุกาบาตหรือเปล่าใช่ไหมวะนั่นเหมือนจะมีรอยไหม้นะผู้ชมแต่ด้านนอกก็วุ่นวายกันนะอุกาบาตปะวะแต่สิ่งปลูกสร้างมันพังนะผู้ชมดูดิแต่พวกนี้เขามานั่งผิงไฟชิวกันจังวะสรุปมันมีอุปสรรคไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่แบบทำให้เราแบบหนียากเลยนะผู้ชมเฮ้ยดูดีบ้านพังไปแล้วใครอยู่ในสิ่งปลูกสร้างเรียบร้อยนะไฟไหม้นะอันนี้มีอะไรให้สไลด์เล่นด้วยเหรอไหนสไลด์เล่นด้วยได้ไหมมัน spawn ไงฮัลโหล สรุปก็หนีแบบง่ายดายโอ้ไม่สรุปรอดมาอันนี้มาโผล่ที่สนามบินนะท่านผู้ชมเอ้ยบางคนเขามีไม้กวาดอะไรขี่โอ้โห มันก็หนีง่ายเลยสิมีคนเข้าไปในสนามบินเต็มเลยเข้าไงวะไปเราสนามบินภัยพิบัติกำลังมาพวกแกเดินดีมันยืนอยู่เฉยยังไงเขามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยวะไปกดลิฟต์กดลิฟต์หรือจะอยู่ในลิฟต์วะแผ่นดินไหวห่างจากโครงสร้างขนาดใหญ่เวรกรรมฉันฉันอยู่บนลิฟต์ละ สวยแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่ง่ายอันนี้ไม่ง่ายอันนี้ไม่ง่ายอันนี้ต้องออกจากสิ่งปลูกสร้างนะผู้ชมแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวดูดิแล้วคนที่ขึ้นไปบนนู่นเรียบร้อยไม่รอดอุ้ยตัวนี้โอ้โหมันปลิวมาใส่เราท่านผู้ชมทุกอย่างมันจะหล่นมาใส่เราเฮ้ยเราเราแอบบนนี้เราแอบในน้ำได้ไหมไม่น่ารอด <laughs> พระเจ้าไม่ให้อภัยเราแล้ว <laughs> ผมผมว่าผมต้องออกมาอยู่นี่ท่านผู้ชมลงน้ำก็ไม่น่าได้นะแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว โอ้ my god เฮ้ยร้านค้ามันบอกให้เราซื้ออะไรเนี่ยเอาไม่ซื้ออุ้ยอุ้ยหินหินหินอุ้ยจะมาหลบกำแพงก็ไม่ได้หลบกำแพงหลบกำแพงท่านผู้ชมอย่างน้อยก็น่าจะกันกันได้ใช่ไหม <laughs> ตรงนี้ รั้วลวดน้ำเหรอไม่ใช่น้ำดิเอ้ากำแพงฉันปลิวไปแล้วแล้วทำไมทุกคนเขาไม่ตื่นเต้นกันเลยวะทำไมพวกแกชิวกันจังวะแผ่นดินแยกเลยเนี่ยอย่าบอกนะรอดอีกทำไมมันง่ายอย่างวะไม่มียากกว่านี้เหรอโอ้โห ใช่ปะเนี่ยมาด่านต่อไปเราสนามบินไม่ใช่ดิสถานที่ปล่อยจรวดเราต้องอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วมันจะขึ้นไปด้านบนได้ไหมวะวันนี้ไงมีทางขึ้นถ้าแผ่นดินไหวนี่หาเลยนะถ้าเราขึ้นสูงไว้ก่อนนะผู้ชมถ้าไม่แผ่นดินไหวแบบเมื่อกี้แต่ถ้าฟ้าผ่าก็ไม่แน่ก็น่าจะรอดนะมันก็มีลิฟต์ขึ้นพวกแกทำไมไม่ขึ้นลิฟต์กันวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมฉับพลันเลยเหรอผมจะขึ้นจรวดได้ไหมน้ำท่วมน้ำท่วมนะแกแกไม่ไปสูงสูงมันจะท่วมมาขึ้นมาอีกไปเหมือนมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆหรือเปล่าน้ำท่วมแต่มันยังไม่ท่วมนะถ้าเรากดปุ่มแดงคืออะไร กดไม่ได้มันจะท่วมก็คือไปอยู่จุดสูงสุดเหรอแต่แต่น้ำเริ่มท่วมแล้วนะท่านผู้ชมมันไม่ให้อยู่สูงกว่านี้ไหม <laughs> ผมลื่นตกเอ้าสรุปรอดไม่ยากเลยวะอันนี้อะไรอันนี้น่าจะบ้านหรูนะท่านผู้ชมเราจะอยู่ตรงไหนก่อนถ้าเราอยู่ใต้บ้านมันน่าจะโดนน้ำท่วมนี่ห่าเลยนะแต่แต่เหมือนว่าเราจะซื้อพวกภัยพิบัติได้หรือเปล่าวะเหมือนเนี่ยเนี่ย <laughs> แบบเรากดซื้อได้หรือเปล่าวะอันนี้มีพายุหิมะนะผู้ชมมีพายุหิมะเราต้องไปใต้ดินใช่ไหมใช่ปะจะรอดหรือไม่พายุหิมะเนี่ยเราสามารถกดซื้อได้เหรอถ้ากดซื้อเนี่ยได้แบบ เดี๋ยวเอาแบบเอาแบบน้ำท่วมฉับพลันที่แบบด่านที่คนแบบอยู่ ไม่ขึ้นข้างบนกันนะผู้ชมน่าจะมันนะดูเฮ้ยมีคนผิงไฟด้วยร่างกายเราต้องการความร้อนแล้วใครมาเล่นระเบิดนี่เฮ้ยมีคนมาเล่นระเบิดนะผู้ชมระเบิดแตกทำไงอ่ะอ้าวแกมาระเบิดกันเองทำไมเออโอ้ไม่โอ้ไม่ถ้าผมซื้อน้ำท่วมฉับพลันนี่ฮาเลยนะท่านผู้ชมไหนผมลองขึ้นที่สูงแล้วแบบเอาน้ำท่วมฉับพลันมาได้ปะไหนน้ำท่วมฉับพลันนี่ไงน้ำท่วมฉับพลันมันจะมาปะวะถ้ามาตอนนี้ฮาเลยนะน้ำท่วมฉับพลันแต่ร่างกายผมหนาวมากท่านผู้ชมผมต้องการผิงไฟแต่เราหลบแต่เราหลบพายุมันก็ร่างกายเราก็จะร้อนนะท่านผู้ชมเห็นไหมขีดขีดความร้อนที่ผมถือซื้อน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมวะเฮ้ยเราต้องรอดต้องรอดสามพายุหิมะรอดสรุปน้ำท่วมผมมันมันกดใช้ยังไงวะ เดี๋ยวมันบอกอยู่ในคิวหรือเงี้ยเราสามารถซื้อภัยพิบัติเอาอันนี้มาตึกอันนี้ภัยพิบัติอะไรวะไม่รู้เดินเข้าอย่างเดียวขึ้นลิฟต์ไปด้วยไปด้วยไปไปชั้นสิบเลยไปชั้นสิบชั้นสิบ <laughs> เรามากองกันอยู่ลิฟต์แล้วแผ่นดินไหวขึ้นมาทำไงวะเนี่ยเออ และอะไรแตกเมื่อกี้เนี่ยใครระเบิดอะไรอยู่ห่างจากโครงสร้างขนาดใหญ่แล้วพวกเราขึ้นมาบนชั้นสูงๆเนี่ยนะ สรุปอยู่ตรงไหนเนี่ยบางคนบอกอยู่ห่างโครงสร้างอันนี้ขึ้นมาแบบจุดสูงสุดมันใช่แนวปะเนี่ยถ้าแผ่นดินไหวผมว่าตุยหมดนี่ แต่มีคนที่อยู่ข้างล่างก็มีนะนี่เหมือนจะเป็นอันนี้ว่ะลาวาว่ะแต่มันไม่โครงสร้างแล้วนะท่านผู้ชมแต่มันไม่โครงสร้างตึกว่ะผมว่าไม่รอด <laughs> ผมตกเฮ้ยผมไม่ตุยผมรอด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 ผมตกจากตึกเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยดูดิดูดิดูดิไม่ไม่ไม่แล้วใครพาขึ้นข้างบนมาเมื่อกี้ผมก็ไปตามเขาเมื่อกี้อ๋อตึกมันจะล้มไปทางนู้นถ้าระดับเซียนเขาจะรู้กันนะผู้ชมเขาจะมาหลบอยู่นี่เว้ยเออตึก Roblox เนี่ยมาตึก Roblox นี่ผมรอดหมดเลยนะเนี่ยสามารถซื้อ item อะไรได้วะซื้อเสียงอะไรเนี่ยตุ๊กตาไฟฉายโอ้โหพวกลูกโป่ง item ลอยได้มันจะเสียตังค์นะผู้ชมแต่บางอันก็หลายหมื่นอยู่ item อันนี้ด่านอะไรวะเนี่ยเราต้องหลบแถวไหนวะแต่ระดับเซียนเขาพาออกข้างเลยเว้ยถ้าเราออกข้างถ้าเกิดว่าน้ำท่วมทำไงวะมีคนเข้าไปด้านในเต็มเลยโอ้ไม่อันนี้แผ่นดินไหว <laughs> ใครพาเข้ามาวะแผ่นดินไหว โครงสร้างจะพังนะผู้ชมเราต้องออกให้ไกลจากสิ่งปลูกสร้างเราต้องออกให้ไกลต้องรอดเราต้องรอดไกล แต่ห้ามตกห้ามห้ามตกน้ำเผื่อมันออกนอกแมปเผื่อมันจมลงว่าไอแผ่นดินไหวพวกอยู่บนอาคารไม่รอดบอกเลยโอ้โหแต่ตอนนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างแย่นะไม่รู้ว่าจะรอดกันหรือเปล่าผมก็อยู่ไกลๆไปก่อนไม่มีคนปีนต้นมะพร้าวด้วยเหรอปีนต้นไม้ได้ด้วยปีนต้นไม้อยู่บนต้นไม้ต้นไม้ไม่หักต้นไม้อันนี้มันเป็น prop ประดับ <laughs> อยู่บนต้นไม้ต้นไม้ห้ามล้มต้นนี้ไม่ล้มแน่นอนอยู่บนต้นไม้ปลอดภัยเฮ้ยแกอย่าขึ้นต้นไม้กับฉันหรอ <laughs> มีมีคนเดินจะมาขึ้นต้นไม้กับฉันเป็นครับต้องรอดแล้วจังหวะนี้น่าจะรอดโอ้โหล่าสุดอยู่บนยอดต้นไม้ได้แต่ต้นนี้ก็น่าจะขึ้นได้หรือเปล่าต้นนี้ขึ้นได้ขึ้นที่รอดแต่คนรอดเยอะว่ะรู้สึกว่ามันง่ายกว่าสมัยก่อนหรือเปล่าว่าแมปแบบคล้ายๆแบบเนี้ยเฮ้ยอะไรบันสุดร้อนฮาโลวีน แต่คนโหวตโอเคโหวตกับชาวบ้านเขาอ้าวแต่มันรูปมันไม่ร้อนเหมือนโปสเตอร์นี่หว่ามาแต่เราก็จะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้มีแต่คนขึ้นไปเว้ยถ้าเกิดว่ามันเราไม่รู้นะว่าภัยพิบัติอะไรจะมาวะแต่แต่เห็นฝนตกแล้วผมก็รู้ว่าน้ำจะท่วมแน่นอน น้ำท่วมฉับพลัน ที่สูงตรงไหนวะที่สูงวะเอาเขาขึ้นทางไหนกัน มันต้องมีทางขึ้นดี นี่คือสูงสุดแล้วเหรอผมไม่เชื่อมันต้องมีสูงกว่านี้ผมว่าขึ้นทางนี้นี่ไงบันไดบันไดเราต้องรอดเราต้องรอดอันนี้คือสูงแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็ถือว่าสูงอยู่นะหนึ่งสองเออตรงนี้สูงอยู่ตรงนี้สูงที่สุดแล้วหรือเปล่าตรงพ่อหนุ่มเสื้อดำน่าจะสูงกว่าผมนะนิดนึงวายแกจะขึ้นรอแกจะขึ้นรอขึ้นไม่ได้ดีแต่ผมมาเหยียบกับพ่อหนุ่มเสื้อดำดีกว่า <laughs> น่าจะรอดแล้วมันท่วมจริงจังเลยนะท่านผู้ชมแล้วท่วมก็คืออย่างอื่นก็พังด้วยนะถ้าเกิดว่าตรงที่ผมเหยียบนี่พังทำไงวะเนี่ยมันจะพังไหมวะมีคนเล่นสกปรกวะมีคนซื้ออาวงอาวุธมาใช้ด้วยเออเอารอดกำลังจะหาซื้ออาวุธเออวันท่านผู้ชมถือว่าใช้ได้อยู่นะแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ยากมากว่ะผมก็นึกว่ามันจะยากมากแต่มันก็ท้าทายเราดีอยู่นะบางด่านเออสำหรับอุปสรรคพอเราขึ้นสูงแผ่นดินไหวเงี้ยอันนั้นก็จะไม่ปลอดภัยนะเออวันหน้าเล่นใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากไลค์ก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเค ไปแล้วไปแล้ว ไปเลยไปแล้ว